สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกาสิมานำเสนอหวยคำนวณ สูตรของส พาโชคครับ เพราะว่าจริงๆแล้วหวยคำนวณของส พาโชคกา เข้าทุกงวดแหละครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งครับ เลขวิ่งนี่เข้าทุกงวดครับหรือเลขเด่นนี่แหละครับ สำหรับงวดวันที่16 มิถุนายน 2564 นี่ เลขวิ่งของส พาโชคกะ วิ่ง 4 วิ่ง 7 ครับ แต่เน้น 4 ครับ เน้น 4 เป็นหลัก ส่วนเลขดับหลักหน่วยของส พาโชคงวด วันที่ 16 มิถุนายนนี่ก็คือ 2 ครับ 2 ดับหลักหน่วย 2 ดับหลักหน่วยบนครับ เอาพี่น้องกะตอนนี้กะเตรียมสมุดปากกามาครับ จดตามไปซ่าๆครับบ่ไปเร็วครับไปซ่าๆ ก็มีเลขอยู่ บ่หลายดอกครับเลขคำนวณของส พาโชคก็มีอยู่8คู่สำหรับงวดนี้ครับ8คู่ ก็เริ่มจาก เลขหลักเนาะครับเนาะเลขหลักก็ พี่น้องจับปากกาขึ้นมาครับเลขหลัก 4ครับ เพราะว่าเลขมันมีอยู่2หลักครับเด่นๆเลขหลักก็มี4มี7เนาะครับ เอา4ตั้งครับ หลัก4ก็มี40ครับ40 48 34 54ครับ มี4คู่ครับสำหรับเลขติด4สำหรับงวดนี้ ครับอันนี้ทางส พาโชคกับทางช่องก็ให้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ40ครับ48 34 54ครับ ต่อมากับหลัก7ครับ หลัก7มี70 70แล้วก็78 74กับ97ครับมีอยู่4คู่ครับ ก็ถือว่าบ่หลายเนาะครับสำหรับเลขงวดนี้ พี่น้องมักคู่ใด หรือว่าตรงใจคู่ใดพี่น้องก็เอาไป ลงทุนเบิ่งครับเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก็ได้ครับพี่น้องเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อน จริงๆแล้วเลขหลักมันมี4มี7ถ้าพี่น้องมีเลขเด่นมากครับ แต่พี่น้องมีเลขเด่นมาจากหลายๆสถานที่ครับที่เพิ่นให้เด่นมากเอาไปจับคู่กันได้ครับเอามาจับคู่กับ4เอามาจับคู่กับ7จังซี่ก็ได้ครับพี่น้อง ก็มีสิทธิ์ครับ แต่ว่างวดนี้เลขดับหลักหน่วยก็คือ2ครับ สำหรับ2นี่เลขดับหลักหน่วยนี่ก็ยังบ่ทันหลุดจักเที่ยหรอกครับพี่น้องก็ผ่านตลอดอยู่ครับ เลขวิ่งก็ยังบ่ทันหลุด คือหลายปีมาแล้วล่ะครับจริงๆแล้วบ่ทันหลุดจักเที่ยคันเลขวิ่งนี่ครับ แต่ว่าจับคู่นี่ บางที่ก็ ผิดไปอยู่ แต่ส่วนมากเข่าครับจับคู่กับส่วนมากเข่ากับพี่น้องก็ เอาไปวิเคราะห์เอาครับ ถ้ามัก40ก็ลงทุน40ตัวเดียวโลดครับถ้ามัก40ก็ยิ่ง40โดดๆหรือมัก70ก็ยิ่ง070โดดๆจังซี่นะครับ ถ้ามัก34ก็ลงทุน34มัก54ลงทุน54ครับ เอาแบบนั้นครับมันสิได้ง่ายอันนี้เฮาให้เป็นแนวทาง พี่น้องชอบก็จังลงทุนครับมักตัวใดยิบเอาครับ มัก70เอา70มัก78เอา78มัก74เอา74ครับ มัก97ก็ เอา97ครับ อันนี้คือแนวทางครับ ของทางช่องให้ไว้ครับ ตอนนี้ก็มีเลขของ พี่น้อง FC ครับเพิ่นโทรมาบอกครับบอกว่า เลขเพิ่นก็บ่เคยหลุดจักเที่ยครับ มีเลขอยู่2หลักครับ ของเพิ่น มีหลักหนึ่ง กับหลักห้าคือหมายความว่าเลขเพิ่นน่ะเด่นหนึ่งเด่นห้าครับ อันนี้คือ FC โทรมาครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันอยากเปิดตัวว่าซั่น ถ้าเขางวดนี้ ถ้าเลขเพิ่นเขางวดนี้เพิ่นจึงสิเปิดตัว ครับ ตอนนี้เพิ่นก็โทรมาให้ทางสพโชคนี่ให้นำเสนอให้ครับ เพราะเป็นแนวทางสำหรับ FC ทุกผู้ทุกคนครับงวดนี้เพิ่นของเพิ่นหัน วิ่งหนึ่งวิ่งห้าครับ แต่ว่าของสพโชคนี่มี4มี7ถ้าจังสี่ก็ง่ายขึ้นอยู่ครับเข้ามาจับใส่กันก็ได้ครับพูดถึงว่า ถ้าพี่น้อง มาของเพิ่นก็มาจับใส่ของสพโชคจังสี่ครับก็ได้แนวทางอีกอย่างหนึ่งครับ เลขเพิ่นหลักหนึ่ง มันมีอยู่6คู่ครับหลักหนึ่งมีอยู่6คู่ แต่เพิ่นบอกว่า21นี่ คันบ่มากก็ตัดทิ้งไปเลยว่าซั่นเพิ่นว่า ครับ มันก็มี21 31เนาะครับ21 31 41 51 71 81ครับ อันนี้เลขหลักหนึ่งของเพิ่นเนาะครับ เดี๋ยวทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งครับเลขหลักหนึ่งของเพิ่น เพิ่นให้ มากก็มี21 31 41ครับ51 71 81ครับ ก็ถือว่าสวยอยู่ครับว่าเพิ่นถ้าตัวเด่นของเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นเด่น71กับ81ครับ ตัวคือตัวพระเอกว่าซั่นเพิ่นว่าตัวพระเอกนี่คือ71ล่ะคันมาหลักหนึ่งว่าซั่น ถ้ามาหลักหนึ่งคือ71กับ81เพิ่นบอก ครับ ตอนนี้ ก็มาเบิ่งหลักหาครับหลักหานี่มีเลขอยู่หาคู่ของเพิ่นครับ ของ FC ที่เพิ่นส่งมาจากทางไกลแล้วครับเพิ่นโทรมาหาบอกว่าให้ลงให้นี่แหละครับ หลักหา มี05 15 65 75 85ครับ เดี๋ยวทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะครับพี่น้องครับ05 15 65 75 85ครับ สำหรับหลักหาเนี่ยเพิ่นบอกเพิ่นเน้นที่75กับ85ครับ ถ้าหลักหามาว่าซั่นเพิ่นว่าความหมายของเพิ่นพอเพิ่นมีเลขอยู่สองหลักคือกันคือวิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งวิ่งหาเนี่ยนะครับ ของเพิ่นวิ่งหนึ่งวิ่งหา แต่ว่าของสพโชควิ่ง4วิ่ง7ครับ ก็มา ถ้าเฮาสิไปจับใส่กัน ก็ได้ครับพี่น้องถ้าพี่น้องมักโอ้เลขเพิ่นคันคิดว่าเลขเพิ่นน่าจะมาเฮาก็เอา ของสพโชคไปจับใส่เพราะเลขมันอยู่คนละขั้วอยู่แล้วครับ ตามที่เบิ่งเนี่ย ของสพโชคก็เด่น4เด่น7ของเพิ่นก็เด่น5เด่น1จังซี่ครับ จังใดพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับ มักชอบ ตัวใดพี่น้องก็จังนำไปลงทุนนะครับเด้ออันนี้ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับเพราะว่าอันนี้ ทางสพโชคก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ทุกอย่างมีความเป็นไปได้ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือบทสรุปครับคือหวยคำนวณของส.พาโชค ตัวเด่นก็มี4มี7ครับวิ่ง4ครับ2ดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับดับหลักหน่วยเฉพาะบนเท่านั้นครับ หลัก4ก็มี40 48 34 54หลัก7ก็มี70 78 74 97ครับ อันนี้คือ หวยคำนวณของส.พาโชคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง เลขจาก FC เพิ่นโทรมาครับ มีอยู่2หลักครับ มีหลัก1หลัก5ครับเพิ่นบอกวิ่ง1วิ่ง5สั่นครับ เพิ่นใหายมากก็มี21 31 41 51เน้น71 81ครับ หลัก5ก็มี05 15 65 75 85ครับเน้นอยู่ที่75กับ85ครับ เอาพี่น้องก็ไปวิเคราะห์ด้วยครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ถ้ามักชอบตัวใดพี่น้องก็ลองจับตาไว้นำเอาไปลงทุนเบิ่งครับ ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับผิดถูกอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับให้โชคดี ให้ร่ำร่ำรวยๆเฮ่งๆทุกผู้ทุกคนครับเงินไหลนองทองไหลมาครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ